ก็คือว่า จะแกะพัสดุครับ จะแกะพัสดุ ที่ส่งมาจากเมียนมาผ่านมาที่เชียงราย ครับ จากเมียนมามาที่ร้าน ชาทรงเสวยคุณโยมชิงชิงเชียงราย แล้วโยมอาจิงก็ส่งต่อมาที่วัดศรีกันพุทธสยาม ทีนี้ก็จะแกะดูว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ ข้างในเป็นอย่างไรครับ เราก็ต้องแกะดูนะครับตอนนี้ดูลักษณะซีลก็มาก็เรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็คงต้องแกะไปทีละ ขั้น ครับ แกะมาตรงนี้ อันนี้ ห่อด้วย ฟองน้ำที่ กันกระแทก ครับและข้างในก็จะเป็นลัง ทีหนึ่งอันนี้ก็ เป็นการกระแทกครับโอ้ จริงส่งมาห่ออย่างดี ก็เลยต้อง ดูว่า ประมาณไหน ครับ นี่ ครับ เอาลงไหม ห่ออย่างดีมาครับ แต่ว่า จะมีแตกมีอะไรไหมไม่รู้นะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ครับ อันนี้จาก เขา จากพม่าไม่ได้ห่อเพียงแต่เขาก็ห่อใส่ลังมา แต่ว่าอาจริงมีห่อกัน แตกนะครับนี่ อ่ะปุ๊บ อันนี้ก็ เป็นเบื้องต้นนะครับอ่ะ โอ้โห มียางดำๆด้วย นะครับ เสร็จแล้วครับห่อของไทยตอนนี้พม่าครับ พม่าจะมีภาษาพม่าแล้วครับ นะเนี่ย ภาษาพม่าอ่านได้ใครอ่านได้โอ้โหแตกเลยครับ เสียงดังกรอบกรอบอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องแตกแน่ๆเลยครับ เสียงมันล่วงครับ โอ้ นั่นเสียงดังกรอบกรอบเลย ครับ เอายังไงดีเนาะ เพราะความไม่ไว้ใจจึงต้องถ่ายวิดีโอแล้วก็แกะนะครับ เสียงดังกรอบกรอบกรอบเนี่ยจะต้องแตกแน่ๆเลยครับ ผมว่าจะต้องแตกแน่ๆเลยครับ คือมันมีพลอยไง แล้วมันก็จะหลุด ถูกต้องไหม ครับ นี่ ครับ นี่นะ นี่นะ ค่อยแกะหน่อยนี่นะ เพื่อความแน่นอนชัวร์ จึงต้องแกะ ครับ สงสัยเหลือเกินมันจะต้องหลุด ครับ เป็นรูปภาพประดับด้วยพลอยมันก็จะต้องหลุด นั่นดังกรอบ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 เลยโอ้โหเละหมดนะครับ แน่นอนเลยครับ โอ้ เอายังไงดีเนาะ หลวงพ่อยานะตัสสะ จะให้ลูกศิษย์ทำอย่างดีเลย แต่ว่า โอ้โห กระจกแตกครับ โอ้ กระจกแตก ครับ อันนี้ห่อมาจากพม่าครับ แต่ไม่รู้ว่าแตกที่ไทยหรือแตกที่พม่า ครับ กระจกแตกละเอียดเลยครับ นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ กระจกแตกครับ นี่ครับ กระจกแตก เรียบร้อย ก็จะให้เห็นว่าเป็นอย่างนี้แหละครับ ฮะ เป็นกระจกครับ กระจกแตก ครับ โอ้ นี่ก็ต้องไม่มีปัญหานะครับ ให้ไปตัดกระจกใส่ใหม่สิครับ ไม่เป็นไร ให้ไปตัดใส่กระจกใหม่ ครับ ครับ เป็นอันว่า กระจกแตกนะครับโยมจริงๆครับกระจกแตก อันนี้เราจะเรียกร้องที่ไหนนะครับ มันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปตัดกระจกใส่ใหม่นะครับ คือ จะเรียกร้องเคอรี่เมืองไทย เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบ ไหม รู้แตกมาตั้งแต่ไหน ครับ เดี๋ยวตัดกระจกใส่ใหม่ครับ หลวงพ่อญาณตัสสะขอบคุณมากครับเดี๋ยวตัดกระจกใส่ใหม่ แตกไม่เป็นไรครับ แตกไม่เป็นไรตัดกระจกใส่ใหม่ ครับหลวงพ่อญาณตัสสะครับ แตกไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดกระจกใส่ใหม่ภาพมาถึงแล้วครับ โอ้สีจีวรสวยครับ สาธุสาธุ อนุโมทามิ ครับ